คุยขโมงบ่ายสามโมง
ผลิตภัณฑ์คาชายคาแคร์ของคุณ ขับรถในจังหวัดชินทางเสี่ยงน้อยกว่ารถทะเบียนต่างจังหวัดทำประกันกับ ที คิว เอ็ม ถูกกว่า น้ำมันตรากุ้งคู่จากเวชพงศ์โอสถแก้แมลงกัดต่อยแก้เคล็ดขัดยอกแก้อาการคัน
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมออกจากนอกห้องส่งมาอยู่บริเวณด้านนอกครับ สถานที่แห่งนี้หลายคนกำลังให้ความสนใจเพราะว่าเป็นเรียนโรงเรียนสอนหนังสือครับแต่สอนทางด้านโซเชียลเทคโนโลยีในการทำมาหากินทำมาค้าขายทำมาหากินช่วงโควิดนะครับมันต้องขายของบนออนไลน์วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างหนึ่งครับตอนนี้คนที่ว่า success มากเลยครับจากแม่ค้าขายแซนด์วิชธรรมดาแต่ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเรื่องของการค้าขายออนไลน์มูลค่าเป็นร้อยล้านบาทครับท่านอาจารย์สวยนัดมาสอนครับเจ้าของธุรกิจการขายออนไลน์แห่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋ออาจารย์สวยอาจารย์สวย
<laughs>
ผมได้ยินชื่อได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้ว
ค่ะ
บอกว่าอาจารย์สวยนะครับเมื่อก่อนนี้ล้มลุกคลุกคลานมากเลยขายแซนด์วิชสามปีแต่ตอนนี้พลิกโฉมนะครับจากหลังมือเป็นหน้ามือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเริ่มมาก่อนเราไม่ได้มีทุนนะคะ เราก็ทำอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือขายแซนด์วิชอยู่ริมถนน
ครับ อ๋อ
วันหนึ่งเผอิญฝนตกหนักนะคะแล้วก็ทำให้เราเริ่มคิดได้ละเฮ้ยแซนด์วิชที่เตรียมมาขายไม่ได้
ครับ อ๋อ
แต่ใครๆก็ยังเล่นมือถือ
ครับ
สวยก็เลยไปลอง search ดูข้อมูลนะคะ บนโลกออนไลน์
ครับ
ตกใจมากคนไทยเนี่ยเล่นอินเทอร์เน็ตวันละห้าสิบกว่าล้านคน
อืม โอ้
สมมุติถ้าเราอยู่บ้านบางคนหิวกดสั่งซื้อละ
ครับ อืม
อาหารมาส่งที่บ้านโลกมันเปลี่ยนค่ะ
อืม
ถ้าเรานะคะหาทำเลแต่ว่าไม่ได้เป็นทำเลริมถนนแต่เราเข้าใจการขายออนไลน์เราจะไปเจอลูกค้าอีกเป็นสิบล้านคนในนั้น
ฮะ อืมครับ
ก็เลยเริ่มต้นเข้ามาเรียนที่นี่ก่อนเอาความรู้จากที่ได้ไปใช้ที่ร้านแซนด์วิชกลายเป็นเริ่มขายดีขึ้นในปีแรกเริ่มทำกำไรหกหลัก
อ๋อ เออ หกหลัก
นะคะอ่าจากหลักหมื่นนะอ่าโอเคก็ขึ้นมา
ปีแรกนะครับอืมครับ
คราวนี้พอเราเริ่มรู้ว่าสินค้านะคะที่โลกต้องการมีอะไรบ้างอะไรเป็นสินค้าอินเทรนด์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มหันมาขายสินค้าพวกนี้มากขึ้นมีมากกว่าสิบตัว
ฮะ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเอ่อยอดขายต่อเดือนเนี่ยหลักร้อยล้านแล้วหลักร้อยล้านแล้วค่ะ
โอ้ร้อยล้าน
ต่อเดือน
อาจารย์สวยทำมากี่ปีแล้วครับประเภทขายของออนไลน์ตอนนี้
<laughs> สามปีเต็มค่ะ
สามปีเต็มนะครับต้องบอกเลยนะร้อยล้านแล้วครับนี่นะก่อนหน้านี้แซนด์วิชแล้วครับกี่หลัก
แซนด์วิชก็คือวันหนึ่งกำไรสามร้อยถึงห้าร้อยบาท
โอ้โห ทำไมมันตรงข้ามมากขนาดนั้น ฟังดูแล้วครับเกิดแรงบันดาลใจมากแม้กระทั่งตัวผมนะนะ ผมอยากเรียนออนไลน์บ้างอะอยากรวยบ้างเหมือนอาจารย์สวยบ้างอะทำยังไงอะครับ
ทำได้เลยนะคะต้องบอกว่าที่นี่เขาเริ่มสอนตั้งแต่คนไม่เป็นเลยนะคะอยากคิดว่าออนไลน์ไกลตัวนะก็คือถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เคยซื้อออนไลน์
อ๋อ อ่า
แปลว่าเราก็สามารถขายออนไลน์ได้
ครับ
ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็มีความรู้เราหาเงินบนโลกออนไลน์ได้
อืม
วิธีการนะคะตอนนี้มีมาฝากกันค่ะก็คือสวยจัดคอร์สเรียนสำหรับคนที่สนใจออนไลน์ไม่ว่าเราจะมีหรือไม่มีสินค้าก็ตาม
ครับ อ๋อ
เป็นคอร์สที่คัดมาแล้วว่าหกวันนี้แหละถ้าคุณเรียนจบคุณจะมีความรู้พื้นฐานเหมือนเป็นใบเบิกทาง
ครับ อ๋อ
ให้เรารู้ว่าเราจะไปต่อยอดยังไงต่อ
อ๋อ
ก็คัดมาเลยว่าอะไรที่คนไม่รู้เลยอย่างเงี้ยค่ะสามารถขึ้นมากลายเป็นพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพ
อ่า อืม
วันแรกนะคะเรียนการสร้างเพจ
ครับ
เพจก็คือหน้าร้านเสมือนของเราบนโลกออนไลน์เราสามารถเปิดเพจได้นะคะบน Facebook จะมีหลักการบอกอยู่ว่าต้องสร้างร้านแบบไหน
อ๋อ อ๋อ อืม ครับ
ทำยังไงทำไมเพจเราขายดีนะคะมากกว่าคู่แข่ง
อ่า
อ่าวันที่สองค่ะเรียนเกี่ยวกับการยิง ad โฆษณา
ตุ้มจำตุ้มจำตุ้มจำเลยทำให้เกิดติดตาติดใจ
ใช่อ่า ทำยังไงเนี่ยอยู่ดีๆโฆษณาของเราข้อความของเราไปปรากฏอยู่บน
อืม ครับ
Facebook ของคนไทย
โอ้
เรียนว่าจะยิง ad ยังไงให้มันได้ผล
อ่า
นะคะเออวันที่สามเนี่ยเรียนเกี่ยวกับคนที่บอกไม่มีสินค้าแต่ฉันอยากขายออนไลน์คุณมีไหมสินค้าแนะนำ
อืม ครับเออใช่ใช่ใช่ ครับ
หรือสินค้าที่มันเป็น in trend ในตอนนี้จะมา
อืม
sharing ให้
ครับ
แล้วก็เรียนนะคะมีอีกสามวิชานะคะเรียนวันเสาร์วิชาที่สี่นะคะก็คือการสร้างหน้าร้านบน
อ่า
ไอ จี
โอ
บางคนไม่เค้ยเล่นไอ
ครับ
จี บางคนไม่รู้ว่ามันขายของได้นะคะวันถัดมานะคะวิชาที่ห้าก็คือเรียนเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ครับ อืม
TikTok Marketing
อ๋อกำลังมาแรงเลยครับอืม
กำลังมาแรงมาก สวยมีบางคลิปเนี่ยมีคนดูถึงสิบสามล้านวิวสิบสามล้านวิวเรียกว่าเป็น TikToker เลยจะมีเคล็ดลับมาแบ่งปันว่าสร้าง
ครับ
TikTok ยังไง
อืม
ไม่จำเป็นต้องมาเต้นก็ได้ค่ะทำยังไงให้มีคนตามเยอะๆก็เป็นอีกช่องทางในการขายแล้วก็วิชาสุดท้ายคือการแต่งภาพ
ครับ ครับ อืม
จริงๆแล้วไม่ต้องใช้ Photoshop ไม่ต้องใช้คอมแล้วเดี๋ยวนี้มือถือเครื่องเดียว
ครับ